สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ปังมากปังจัดกับยอดวิวทะลุ 600 ล้านวิวนะคะ ของเพลง Money ที่ต้องบอกเลยว่านี่คือ Dance Performance Video ที่เดินทางมาถึง 600 ล้านวิวได้เร็วที่สุด เพียงแค่ประมาณ 8 เดือนหรือว่าประมาณ 270 วัน หลังปล่อยคลิปออกมาเท่านั้น และขอย้ำอีกครั้งนะคะว่า no stage ในการโปรโมทเพลงนี้ ไม่มี stage ให้ขึ้นโชว์นะจ๊ะ แล้วก็ no MV นะคะ แล้วก็ไม่ได้เป็นเพลงหลักในอัลบั้ม แต่ว่า Money เนี่ยกลับทำออกมาได้ปังชนิดที่ว่ายิกหลังพี่สาวอย่างLALISA แล้วก็ยอดวิวเนี่ยแซงหน้าไปกว่า100 ล้านวิวเลยค่ะ ประมาณว่าเปิดตัวทีหลังแต่ว่าดังกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยใครฟังเพลง Money อยู่ก็อย่าลืมไปแวะทักทายพี่LALISAกันด้วยนะคะ จะครบ 500 ล้านวิวแล้วนะทุกคน อ่ะสู้ๆค่ะช่วยกันช่วยกัน แล้วก็ในขณะที่แฟนๆเห็นโปสเตอร์ล่าสุดนะคะที่ทาง YG ปล่อยออกมา หลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะ ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน คือชุดสวยขนาดนี้เนี่ยทำไมไม่ให้น้องใส่ถ่ายในวิดีโอ Dance Performance คะ อ่ะก็นั่นแหละค่ะ YG คือ YG แหละทุกคน คือเน้นขายไม่เน้นโชว์นะ คือชุดสวยๆ มันมักจะไปอยู่ใน photobook เสมออะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าจริงๆ ชุดนี้ปังนะ แล้วก็เสียดายเพลงนี้ที่ไม่มี stage show เลย คือถ้ามันมี stage show แล้วแบบน้องได้ใส่ชุดนี้นะ คือจะแบบไม่อยากจะพูดนะคะว่าอยากจะบอกว่าอย่างแซ่บ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะที่โคตรเจ๋งเลยก็คือสร้อยคองูค่ะของบุงกรีที่พันคอน้องอยู่ในชุดนี้เนี่ย คือเรามีความรู้สึกว่าด้วยความที่มันคือ High Jewelry ของบุงกรีอะทุกคน มันน่าจะมากับเดรสหรือว่าชุดฟูๆฟ่องๆมากกว่าถูกไหมแต่แฟชั่นไอคอนคนนี้ก็พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วค่ะ ว่าความเป็นแฟชั่นไอคอนระดับโลกไม่ว่าชุดไหนสไตล์ไหน GBA คนนี้ของบุงกรีก็คือ present ออกมาได้ดีหมด ก็ไม่น่าเชื่อนะคะว่าชุดสไตล์นี้จะเหมาะกับสร้อยคอระดับหลายสิบล้านไปจนถึงระดับหลักร้อยล้านเลยทีเดียว อันนี้ก็ต้องบอกตามตรงนะคะว่าขอยกความดีความชอบให้กับทีมสไตลิสต์แล้วก็ตัวนางแบบเลยค่ะ คือใส่ออกมาแล้วดูดีจริงๆ คือมันรับกับ fur ที่คลุมไหล่ด้วยนะคะ แล้วก็เมื่อ 2-3 วันก่อนค่ะ น้องลิซ่าของเราก็ได้ไปดูคอนเสิร์ตของวงไอดอลมาด้วย แล้วก็มาพร้อม moment นะคะ ให้พี่ผู้จัดการหอบดอกไม้ช่อใหญ่ ไปแสดงความยินดีกับ 2 เพื่อนรักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งน้องมินนี่แล้วก็น้องมิยอนด้วย แล้วก็สำหรับน้องสอนก็ได้มาโพสต์ภาพสี่สาวในเฟรมเดียวกันนะ ลงทาง IG ส่วนตัวก็เป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยค่ะ ระหว่างสามสาวไทยที่ไปเป็นไอดอลที่ประเทศเกาหลีใต้ กับอีกหนึ่งสาวสวยนะคะ เพื่อนสนิทที่รู้จักกับน้องลิซ่ามาตั้งแต่ตอนที่เป็นเด็กฝึกของ YG นะ เพราะว่าสองสาวก็เคยฝึกด้วยกันมาก่อนด้วย นั่นก็คือน้องมิยอนนั่นเองค่ะ แต่ที่ทำให้แฟนๆเซอร์ไพรส์ก็คงเป็นเรื่องของความมั่นใจในตัวของน้องลิซ่ามากขึ้นนะ ที่น้องกล้าที่จะเปิดหน้าผากมากขึ้น แล้วก็ตั้งแต่ไปเปิดตัวกับงานกาล่าดินเนอร์ของทางบุงกรีที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้รับความชื่นชอบนะคะจากแฟนๆจำนวนมากเลยว่าการที่แบบน้องไม่มีหน้าม้าก็คือสวยมากสวยจริงๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญเดรสเกาะอกชุดเหลืองชุดนั้นเนี่ยก็ยังคงตรึงตาตรึงใจให้แฟนๆหลายๆคนพูดถึงกันอยู่จนถึงทุกวันนี้เลยตอนนี้ก็มารอลุ้นกันอีกทีดีกว่าค่ะ 24 ก็คือวันศุกร์นี้นั่นแหละว่าจะจริงตามที่เล่าลือกันไหมว่าน้องจะบินไปปารีสเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องของเขาเรียกอะไรนะ แอคที่ขายไฟล์บินนะคะบอกมาว่ามีน้องน่าจะบินไปวันที่ 24 นะคะเพื่อร่วมชมแฟชั่นโชว์กับทาง Celine ในเทศกาล Paris Fashion Week ก็คือถ้าเรายังไม่เห็นน้องปรากฏตัวที่สนามบินหรือว่ามีคนไปเจอที่ปารีสแบบตัวเป็นๆเราก็จะยังไม่ firm กันแบบ 100% นะคะเพราะฉะนั้นยังไงก็เรามาร่วมลุ้นไปพร้อมๆกันอีกทีหนึ่งในวันศุกร์นี้ดีกว่า เดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอมาฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะ